สวัสดีค่ะทุกคนภาคเกษตรนะคะขออนุญาตปิดแมสจะทำคลิปขยายหัวเชื้อนี่เราจะเทาสาดให้ปลาอีกทีหนึ่งนะคะนี่เอากาผสมในถังนะคะนะคะหลิตรเราก็จะใช้4ี่ลิตรประมาณนั้น <c oughs> ไม่ใช่ช่างตวงนะคะกะเอาเลยทำม,มาขี่ปีก็ แน่รอยนะคะสองวันสามวันมาดูกันว่ากลิ e ่น E M นะคะแรงมากเลยแต่พอมาเจอกราดน้ำตาลก็หอมหวานกลิ <laughs> e ่น E M นะคะแรงมากเลยแต่พอมาเจอกราดน้ำตาลก็หอมหวานกลิ <laughs> e ่น E M นะคะแรงมากเลย พอมาเจอกากน้ำตาลก็พร้อมบานเอาเชือกเก่าอยู่แล้วก็เลยใส่แค่น็ดเดียวปกติถ้าถังใหญ่ขนาดนี้ไม่มั่นใจว่าสองเอ่็มสองสองลิตรน่าจะพอนะคะ่ะท่ากว่าน,นี้แล้วจะลืมค่ะปกติก็เสียเวลาแต่วันนี้จะทำแค่ถังเดียวเพราะว่าเพิ่งซื้อมาซื้อมาเอง ตัวไม่พอนะคะคุณค่ะสำหรับที่เลี้ยงเยอะๆเหมือนเราเลี้ยงปลายเยอะแต่คลองชลประทานเขาไม่ค่อยได้น,น,น,นะคะเขาเอาน้ำออกเอ็ม e นะคะต้องได้ปิดนะคะเพราะกลิ่นมันแรงนะ,ะชุดน,นี้ไม่ใช่ชุดทางานนะคะ <laughs> 6ลิตรนะคะเราจะใส่4นะคะสำหรับถังใหญ่เดี๋าวจะลงไปเลยนะคะ ลดต้นทุนนะคะลดต้นทุนสองอาทิตย์ประมาณนั้นนะคะจใช้ได้แล้วก็ไปศาสตร์หลังใจากใส่ปูนขาวแล้วก็ใส่นิสศาสตร์ไปด้วย,ยกลิ่นแรง,งมากเลยนะคอ็มนะคะต้องได้ปิดนะคะเพราะกลิ่นมันแรงฮะ,ะชุดนี้ไม่ใช่ชุดทำงานนะคะจะมีกากน้ำตาลนะคะกากน้ำตาลอันนี้ไม่มียี่ห้อฮะ,ะอันนี้คือ หกน้ำน,นะคะหลังจากที่เราใส่แค่ออปูนขาวไม่พอนะคะสำหรับปลาเราเราต้องบารุง่างนี้ท่านี้ค่ะสำหรับที่เลี้ยงเยอะๆเหมือนเราเลี้ยงปลายเยอะแต่พงชนประทานเขาไม่ค่อยได้น,นะคะเขาเอาน้ำออกแต่ของเราน้ำบอ่อถ่ายไปถ่ายมาจะต,ต้องปรับสภาพสภาพน้ำตลอดเวลานะคะ อันนี้เราก็หลายแบนเย็นนะคะถัง,100นะงร,ร้อยลิตรใส่น้าก็เรียบร้อยแล้วนะคะขยายเพื่อให้ใช้ในการปรับสภาพนะเออมันจะมีฟองไว้ถ้ามีฟองแสดงว่าน้ำตาลกับเย็นกลางน้ำตาลกับเย็นกำลังทำงานนะคะภาษาอกทางเกษตรว่าจุลินทรียเลือไปซื้อของมาซื้อของที่จะมาขยายนะคะถังเหมือนเดิมนะคะน่าจะเลยร้อย ร้อยลิตรนะคะหกลิตรเราก็จะใช้สี่ลิตรประมาณนั้น <c oughs> ไม่ได้ชั่งตวงนะลวเลยกาเอาเลยทำมาขีดจริงก็จะเอาสัก<อ>เหลือไ่นิดนึงนะคะเพราะว่าเกลนรอนนี้มันหกลิตรค่ะสำหรับที่เลี้ยงเยอะๆเหมือนเราเลี้ยงปลาเยอะแต่คลองชลประทานเขาไม่ค่อยได้น,น,น,นะคะเขาเอาน้ำออกนะคะหกลิตรเราก็จะใช้สี่ลิตรประมาณนั้น ไม่ใช่ช่างตวงนะคะกาเอาเลยตาม,มากี่ปีก็หกลิตรนะคะเราจะใส่สี่นะะสำหรับถังใหญ่เราจะาลงไปเลยนะคะรถต้นทุนนะคะรถต้นทุนนี่เราจะเทสาดให้ปลาอีกทีนึงนะคะนี่เอาไาผสมในถังนะคะอะไรก่อนพูดไม่เป็นนะคะ เพราะว่าเราไม่ใช่เกษตรตัวยงเราทางเองด้วยความมัน่นนี่เราจะเทสาดให้ปลาอีกทีหนึ่งนะคะนี่เอาไปผสมในถังนะกะวัวขยายเชื่อไม่ได้หกลิตรนะคะเราจะใส่สี่นะสำะหรับถังใหญ่ จะลงไปเลยนะคะลดต้นทุนนะคะลถต้นทุนแต่วันนี้จะทําแค่ถังเดียวเพราะว่าพ่งซื้อมาซื้อมาเองตัวไม่พอนะคะนี่ค่ะจะมีเหนียวเหนืดดน,นะฮะเ็นปะเราวไม่มีขาตกล้องนะคะยังไม่มีงบประมาณเราลงทุนเยอะยังไม่ได้เจนีการน้ําตาลนะคะ กากน้ำตาลอันนี้ไม่มียี่ห้อนะคะอันนี้คืออ,อ๋อหกอะไรกันพูดไม่เป็นนะคะเพราะว่าเราไม่ใช่เกษตรตัวยงเราทำเองด้วยความมั่นใจูดประาเกษตรนะคะ ารน้ำตาลอันนี้ไม่มียี่ห้อนะอันนี้คือ,อ,อหกของอาทิตย์ประมาณนั้นนะคะยัะใช้ได้แล้วก็ไปสาดหลังจากใส่ปูนขาวแล้วก็ใส่นี้สาดไปด้วยกินแรงมากเลยนะกะกล้องเราพิงนะคะเดี๋ยวนี้พิงนะนี่่าน้ำตาลน้ำ นี่เราจะเทศาสให้ปลาอีกทีหนึ่งนะคะนี่เอาไวผสมในถังนะคะคุณค่ะสำหรับที่เลี้ยงเยอะๆเหมือนเราเลี้ยงปลายเยอะแต่พองรลัะทานเขาไม่ค่อยได้น,นะคะเขาเอาน้ำออกอินเอแอ็มนะคะแรงมากเลยแต่พอมาเจอกากน้ำตาลก็หอมหวานนะค่ะ แต่ของเราน้ําบ่อถ่ายไปถ่ายมาจะต้องปรับสภาพสภาพน้ำตลอดเวลานะคะอันนี้เราก็แต่วันนี้จะทําแค่ถังเดียวเพราะว่าเพิ่งซื้อมาซื้อมาเองตัวไม่พอนะคะ จะดูเสร็จละว,วันสามที่มันเมาเปิดครั้งหนึ่งนะคะเกษตรกรถ้ำกว่านี้แล้วจะลืมค่ะปกติก็เสียเวลาหลายวานเย็นนะคะถังร้อยลิตรใส่น้ำก็เรียบร้อยแล้วนะคะขยายเพื่อให้ใช้ในการปรับสภาพน้ำเทลงไปเลยนะคะป่ะเห็นะ ปกติจะทำเยอะนะคะหกลิตรนะคะเราจะใส่สี่นะคะสำหรับถังใหญ่เดี๋ยวจะลงไปเลยนะคะลดต้นทุนนะคะลดต้นทุนทำกว่านี้แล้วจะลืมค่ะปกติก็เสียเวลา <laughs> พูดภาษาเกษตรนะคะเราพูดทุเกเรื่ะยแล้วก็คนเลยนะคะคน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  บบน้ำกับพีเอ็นแล้วก็ขยาย,ยหัวเชื้อเก่ายังอยู่เลคะ่ะพิดนตงค่ะสำหรับที่เลี้ยงเยอะๆเหมือนเราเลี้ยงปลายเยอะแต่พลองชลประทานเขาไม่ค่อยได้น,นะคะเขาเอาน้ำออกแต่วันนี้จะทำแค่ถังเดียวเพราะว่าเพิ่งซื้อมาซื้อมาเองตัวไม่พอนะคะ e.m. นะคะต้องได้ปิดนะคะเพราะกลิ่นมันแรงนะ,ะชุดนี้ไม่ใช่ชุดทำงานนะคะหมักไว้นะคะหมักไว้ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะสอง e.m. นะคะต้องได้ปิดนะคะเพราะกลิ่นมันแรงนะ,ะชุดนี้ไม่ใช่ชุดทำงานนะคะ เอาเชื้อเก่าอยู่แล้วก็เลยใส่แค่เล็กเดียวปกติถ้าถังใหญ่ขนาดนี้ไม่มั่นใจว่าสองเยี่ยมสองสองลิตรน่าจะพอสองลิตรประมาณนั้นนะคะยังใช้ได้แล้วก็ไปสาดหลังกากใส่ปูนขาวแล้วก็อสนน้สาดไปด้วย,ยกินแรงมากเลยนะทำกว่าน,นี้แล้วจะลืมค่ะปกติก็เสียเวลา <laughs> พูดภาษ <laughs> <ส>าเกษตรนะคะเราพูดดป,ป็นเลยอ แล้วก็คนเลยนะคะคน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 แต่วันนี้จะทำแค่ถังเดียวเพราะว่าิพ่งซื้อมาซื้อมาเองตัวไม่พอนะคะ